วัยรุ่นทำกิน วัยรุ่นสร้างตัวเสี่ยยะจัดให้แล้ว คอกซิ่ง 3,000 เทอร์โบ ปี 2019 เรื่องเงินดาวน์ไม่ต้องพูด ผ่อน 6,000 เสี่ยยะจัดให้บัตรใบเดียวด้วย มา 1 จุดเครื่อง 3,000 เนาะ 3,000 ปี 19 โอ้คอกเพลาลอยแม็กใหม่ยางใหม่ใหม่นะครับ มันแค่เปื้อนขี้ดินเฉยๆดูแต้มสีครับ เลขไมล์60,000 โลครับดูเบาะหนังอีกครับผมไมล์60,000ครับท่อแซดเสียงหวานข้อเบิกใหม่เพลาเบิกใหม่โช้คเบิกใหม่แหนบเบิกใหม่ แจ้งจดลงเล่มให้ฟรีอ้าวฟังฟัง หวานเจี๊ยบฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนวัยรุ่นสร้างฝันวัยรุ่นสร้างตัว ออกรถ0 บาท บัตรไปเดียวเสี่ยยะจัดให้สามารถซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้ทักเข้ามาหาเสี่ย เดี๋ยวเสี่ยจัดให้ครับผมมา โอ้โหโคตรสวย จัดชุดแต่งแสนกว่า แจ้งจดใบขนส่งใบวิศวะลงเล่มมาให้เรียบร้อยเอาดูห้องเครื่อง เครื่องเดิมๆน้ำเดิมดีเพจเดิม หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิม สติกเกอร์มอกอยู่ครบจบ0 บาทเสี่ยยะจัดให้ปีแรกผ่อน 6,000 หลังจากนั้นผ่อนหมื่นเดียว ส่งฟรีทั่วไทยถูกใจพิมพ์คำว่า
สุดครับเสี่ยยะ
พิมพ์อีกทีว่า
จวดครับเสี่ยยะ
ให้พี่น้องร่ำร่ำรวยๆให้พี่น้องถูกหวยหวยเงินล้านผู้ใดสิซื้อสิขายรถยนต์มือสองมอเตอร์ไซค์มือสองคิดพ่อซื้อเสี่ยยะไว้ เดี๋ยวเสี่ยจัดให้ครับผม แชร์ไปครับพี่น้อง แก้ว